ในทางปฏิบัติเวลาเราซื้อที่ดินสิบเนี่ยบางทีอาจจะมีค่านายหน้า ค่าธรรมเนียมจดจำนองค่ารังวัดแบ่งแยกแปลง
อืม อืม
ตรงเนี้ยนักบัญชีหลักการบัญชีก็บอกว่าเฮ้ยเอามารวมเป็นต้นทุนนะ
อืม
อ่าไม่ใช่เป็นบันทึกรายจ่ายนี่คือบางทีคือสิ่งที่ความขัดแย้งระหว่างผู้ประกอบการกับนักบัญชีหาว่าบันทึกมั่ว
ครับครับอืม อืม
เวลาเราเห็นงบหน้าตาแปลกๆ เราจะไม่ตกใจ
ครับ
เราก็ตั้งหลักแล้วก็ไปถามดูถ้าตอบได้ก็คือจบ
อืม ครับ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่หลักสูตรนี้เราต้องเจอแต่ไม่ใช่บันทึกบัญชี
อืม ก็อาจารย์มิตรทองวันนี้รบกวนหน่อยครับ
ครับ
มีคนที่สนใจเรียน CRE เนี่ยสอบถามกันมาเยอะเลย
ครับ
ว่าเรียนอะไรเนี่ยเรียนกันต้องเกือบร้อยชั่วโมง
อืมครับครับ
ระยะเวลาการเรียนเนี่ยก็เรียนกันเอ่อสองเดือน
ใช่
นะครับ แล้วก็เรียนกันเนี่ยทุกเสาร์อาทิตย์
อาครับผม
นะครับดูมันเหมือนมันหฤโหดจริงๆนะครับ
<chuckles> ครับผม
เอ่อแล้วการเรียนการสอนเนี่ยมันจะน่าเบื่อไหม
ครับ
นะครับ ผมก็แอบไปดูที่ฉากนี่เห็นไหมครับ
<laughs> ยังไม่ทันเริ่มเลยนะหาวแล้ว
นะ เอ่อ จะเบื่อแบบในภาพนี้หรือเปล่านะครับ
<chuckles> อืมครับครับ
อันนี้ผมก็เลยเชิญอาจารย์มิตรทองมาเพื่อเพื่อจะขอ
อืม
บรีฟตัวเนื้อหาการเรียนนะครับเพราะว่าในนั้นเนี่ยจะมีวิชาที่สำคัญของอาจารย์มิตรทองไอ้เรื่องบัญชีและภาษี
ครับครับ ครับ อาครับผม
ซึ่งมันเป็นหัวใจของเออความสำเร็จใน Real Estate นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเจ้าของกิจการไม่รู้ไอ้เรื่องบัญชีภาษีเนี่ยผมว่าไปไม่รอดนะครับ
อาครับ
ไปไม่ถึงดวงดาว
ครับ
นะครับ เอ่อผมก็ขออธิบายนะครับ เอ่อตัวเนื้อหาหลักสูตรก่อนในเบื้องต้นนะครับ คือตัวหลักสูตรเนี่ยนะครับเอ่อจะสอนตั้งแต่การออกแบบ
อืม
นะครับผังโครงการ
ครับ
นะครับเอ่อแปลงที่ดินที่ผู้เรียน
ครับ
สนใจอยากได้นะครับ
ครับ
เอ่อโครงการก็จะสอนว่าเอ่อจะใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบ
อืม อืมครับ
ออกแบบผังโครงการขึ้นมายังไง
ครับ
เพราะว่าการออกแบบผังโครงการขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ทางผู้เรียนเนี่ยรู้ว่าเอ่อปริมาณการขายของโครงการเนี่ยถ้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะแบ่งออกเป็นกี่ยูนิต
อะฮะ ครับ
มันจะรู้ area ของถนนหนทาง
ครับ
มันจะรู้ไอ้เรื่องท่อระบายน้ำ
อาครับ
มันจะรู้ไอ้เรื่องการปักเสาผ้าสายสายไฟฟ้าในโครงการ
อืม อืม
แล้วมันก็จะรู้ขนาดของสาธารณูปโภคสวนสาธารณะขนาดต้นไม้
อาครับผม ครับ
ทั้งหมดตรงนี้มันนำไปสู่ไอ้การคำนวณต้นทุนโครงการได้
อาครับผม
นะครับ อันนี้ตรงนี้ยังไม่พอนะครับเอ่อโครงการก็ยังสอนว่าไอ้ผังโครงการเนี่ยที่ออกแบบมาได้
ครับ ครับ
นะครับ มันควรจะออกแบบตัวอาคารยังไงบนผังโครงการนี้
อะฮะ
ซึ่งตรงนี้แหละครับหลายคนก็บอกว่าไม่ได้จบทางสถาปัตย์
อาใช่ๆๆๆ
ไม่ได้เป็นสถาปนิก แล้วทำไมจะต้องรู้อันนี้ด้วย
อืม
นะครับเอ่อโครงการก็ขออธิบายแบบนี้ครับก็คือ ในฐานะที่เป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
เจ้าของกิจการเนี่ยจะฝันไปเรื่อยอาจารย์มิตรทอง
ครับครับ
จะฝันไปเรื่อยเจอที่ดินแปลงไหนเนี่ยจะชอบทุกลมหายใจเขาเนี่ยนะครับเอ่อเจอที่ดินแล้วเนี่ยจะลงไปดิ้นนะครับ
อา ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นงานนี้ถ้าเขาไม่สามารถจะออกแบบเบื้องต้นได้
อืม
เอ่อเขาจะอยากซื้อที่ดินทุกแปลงครับ
อืม เข้าใจแล้วครับครับชอบชอบไปหมดประมาณนี้ครับ
นะ คราวนี้ ถูกคราวนี้งบประมาณคนมันมีจำกัด
ครับ
การจะไปซื้อที่ดินทุกๆแปลงในขณะที่เอ่อมีเงินลงทุนที่จำกัดเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการที่เขาออกแบบเบื้องต้นเป็น
ครับ
เอ่อการที่เขาออกแบบอาคารบนผังเป็น
ครับ
มันจะทำให้เขารู้ว่าไอ้แปลงที่ดินเนี่ยที่เขาเจอสิบแปลง
อืม
มันต้องคัดทิ้งไปเก้าแล้วก็เหลือแค่แปลงเดียว
อ๋อ ครับ
นะครับ เพราะไอ้แปลงเดียวที่เหลือนั้นเนี่ยนะครับเขาเอาต้นทุนเอาผลประโยชน์
อือฮึ
ที่เขาได้จากการ survey โครงการคู่แข่ง
ครับ
ว่าคู่แข่งขายที่ราคาเท่าไหร่
ครับ
เขาเอามาลง cash flow
อ๋อครับ
ซึ่งไอ้ cash flow เนี่ย
ครับ
เอ่อผมถือว่ามันเป็นหัวใจเลยครับว่าถ้าเกิดว่าคนทำธุรกิจ
ครับ
real estate เนี่ย
อืม
วิเคราะห์ cash flow ไม่เป็น เขาจะไม่มีทางรู้เลยครับว่าโครงการเนี่ยต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่
อืมก็ไม่ อืม อืม ๆครับ
แล้วเงินลงทุนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทางบัญชีด้วย
ครับครับ
มันคือเงินทุนกับเงินกู้
อาใช่ครับ
เพื่อเอาไปซื้อที่ดิน
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อเอาไปสร้างสิ่งปลูกสร้างสร้างสาธารณูปโภค
อา ครับ
เพราะฉะนั้น cash flow เนี่ยจะออกเป็น road map
อืม
นะครับในการเออบอกตัวเลขของการทำโครงการ real estate ทั้งหมดนะครับ
ครับ
คราวนี้พอ cash flow เนี่ยทุกคนทำเป็นในห้องเรียน
ครับ
เอ่อต้องบอกอาจารย์มิตรทองแบบนี้ก็คือ โครงการเนี่ยมีมอบตัวไฟล์โปรแกรมให้ด้วย
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นโปรแกรมอันนี้มันจะครอบคลุมการวิเคราะห์หมู่บ้านจัดสรร
อ๋อ
การวิเคราะห์อาคารพาณิชย์ การวิเคราะห์โรงแรม การวิเคราะห์รีสอร์ท มันครอบคลุมหมดเลยครับ
อืม อืม ๆ ครับ
เอ่อมั่นใจว่าโครงการที่อื่นเนี่ยไม่มีการมอบไอ้ตัวเครื่องมืออันนี้ให้
ครับ
เพราะว่าเครื่องมืออันนี้เนี่ยถ้าไปซื้อเนี่ยมันก็มูลค่าหลายอยู่
อา ครับ
นะครับ
ครับ
พอ cash flow เป็นปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะพาคนเรียนเนี่ยนะครับเข้าไปสู่ไอ้การตั้งบริษัท ซึ่งตอนนี้มันใกล้เข้ามาถึงเรื่องของอาจารย์มิตรทองแล้ว
อ๋อ โอเคครับผม
เพราะว่าการตั้งบริษัทเนี่ยเราจะต้องดึงเงินลงทุนเนี่ยจาก cash flow
ครับ
เพื่อมาบอกว่าเออทุน ห้าสิบ ล้านกู้สองร้อยล้าน
อ๋อทุนทุนเท่าไรครับ
ไอ้ทุน ห้าสิบ ล้านเนี่ยต้องเอามาเป็นทุนจดทะเบียนบริษัท
อ๋อ ครับผม
คราวนี้เมื่อตั้งบริษัทเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอ่อมันจะเป็นเรื่องของการวางระบบบัญชีและภาษี
อ๋อ
ซึ่งอาจารย์มิตรทองเนี่ยก็ก็สอนในคอร์สนี้
ครับ อา ครับ
สอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ไล่มาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
เพราะนั้นเอ่อรุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นที่ สี่สิบสามนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ๆ ครับ
ก็คนเรียนก็ผมว่าก็ประมาณเฉียด สี่พัน คนนะ พอรุ่นหนึ่งก็ตกประมาณร้อยท่าน
อาร้อยหนึ่งใช่
นะครับเอ่อมันมีคำถามเข้ามาเยอะมากครับว่าเอ่อชอบที่ดินหลงไหลเรื่องที่ดินอยากจะทำโครงการมีที่ดิน
ครับ
อยากจะทำอพาร์ตเมนต์ทำโรงแรม
ครับ
แต่ว่าตัวเองเนี่ยจบทางเภสัช
ครับผม
นะครับ ตัวเองจบทางสัตวแพทย์
ครับ
นะครับ ไม่ได้มีความรู้ทางบัญชีภาษีเลย
อา ครับผม
แล้วก็เนื้อหาเนี่ยในหลักสูตร CRE อันเนี้ย
ครับ
เอ่อมันจะต้องเรียนบัญชีภาษีเนี่ยพอสมควร
อา ครับ
แล้ว ติดต่อมาถึงผมเนี่ย
ครับ
ผมก็ยืนยันว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยต้องรู้เส้นสายตั้งแต่นับหนึ่ง
ครับ
ไล่ไปจนกระทั่งจบ
ครับ
แล้วไอ้วิชาบัญชีภาษีเนี่ยถ้าคนทำ real estate ไม่รู้เนี่ยผมถือว่าไปไม่ถึงดวงดาว
อืม อ่าครับผม
ก็เลยเรียนเชิญอาจารย์มิตรทองมาเพื่อขออนุญาตให้อาจารย์มิตรทองอธิบายครับคนเรียนจะได้สบายใจ
โอเค ได้ครับได้ครับ คือผมเชื่อว่านะอาจารย์ชัยนะ
ครับ
พูดถึงบัญชีเนี่ยผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหขนหัวลุกนะดีไม่ดีก็เหมือนน้องคนนี้
ครับ อืมใช่
นะหาวตั้งแต่ยังไม่เริ่มเรียนเลยนะครับฉะนั้นถ้าหาวตั้งแต่ยังไม่เริ่มเรียนคาดได้เลยว่าตอนจบก็คงไม่รู้เรื่อง <laughs> นะครับทีนี้ประเด็นของเราเนี่ยบัญชีที่เราใส่ไว้ในหลักสูตรเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าเราแยกเราแยกเป็นสามส่วนแล้วกัน
ครับอืม
ส่วนแรกเนี่ยก็คงเป็นการปูพื้น ให้กับคนทำธุรกิจได้รู้ว่าบัญชีมีความสำคัญยังไงแต่แต่แต่ไอ้ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้สอนบันทึกบัญชี
ครับอืม อืม
นะครับเพียงแต่ว่าสอนให้รู้ว่าเวลาเราเห็นงบนะเราแกะรอยได้ไหมว่า บัญชีของเราหรือสำนักงานบัญชีทำให้เราถูก
อืมอืม ครับ
นะและอีกมุมนึงเนี่ยพอเรารู้แล้วเนี่ยเราเวลาเราส่งข้อมูลให้บัญชีหรือให้น้องๆทำเนี่ยเราก็จะได้ส่งข้อมูลไปแบบมีร่องรอยให้เขาแกะได้เพราะไม่งั้นสิ่งที่ผมเจอตลอดคือผู้ประกอบการอยู่ตรงนี้นักบัญชีอยู่ตรงนี้ไปทำอะไรมันก็ไม่รู้แล้วก็เสร็จแล้วก็ให้เอกสารเข้าไป
อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืมครับ
นักบัญชีก็เก่งครับมีเทียนเล่มเดียวบางทีทำงานได้เลย <laughs> นะครับเรียกว่านักบัญชีชอบอยู่ท่ามกลางท่ามกลางความมืดนะมีเทียนหนึ่งเล่มเป็นอันจบ
ครับ
ฉะนั้นผู้ประกอบการต้องรู้ว่าเห็นงบเห็นรายการที่ดินเห็นรายการสิ่งปลูกสร้างรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแกะรอยได้ว่าถูกหรือไม่ถูก
อืม ครับอืม
ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ที่เจอประจำนะครับก็คือบางทีผู้ประกอบการก็มาถามอาจารย์ผมซื้อที่ดินมาเนี่ยสิบล้านทำไมในงบมันเป็นสิบห้าล้าน มันบันทึกผิดหรือเปล่านะซึ่งก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามุมมองของคนทำธุรกิจกับหลักการบัญชีมันต่างกัน
อืมอืม อืม
ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าอ๋อทางบัญชีมันต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผสมอย่างนั้นเวลาเราเห็นงบปุ๊บเราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคมันเกิดจากหลักการทางบัญชีก็ให้เด็กบัญชีเอาข้อมูลมาให้ดูว่า
อืม
อีสิบห้าล้านมีอะไรบ้าง
อืม
นะฮะอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้
ท่านมันประกอบด้วยอะไรครับคุณมิตรทองซื้อมาสิบแล้วก็กลายเป็นสิบห้า
อ่า ยกตัวอย่างที่ดินสิ่งที่เราซื้อคิดเสมอใช่ไหมฮะเราซื้อมาสิบก็คือสิบนะฮะทีนี้ในทางปฏิบัติเวลาเราซื้อที่ดินสิบเนี่ยมันจะมีบางทีอาจจะมีค่านายหน้า
อืม ครับครับ ครับ อืม อ๋อครับครับอืม
ใช่ไหมฮะค่าธรรมเนียมจดจำนอง
อืมอืม
ค่ารังวัดแบ่งแยกแปลง
ครับ
อีตรงเนี้ยนักบัญชีหลักการบัญชีก็บอกว่าเฮ้ยเอามารวมเป็นต้นทุนนะ
อืมอืม
อ่าไม่ใช่เป็นบันทึกรายจ่าย
ครับครับ
นะครับฉะนั้นสิบของเราก็กลายเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับอืม
อ่า นี่คือบางทีคือสิ่งที่ความขัดแย้งระหว่างผู้ประกอบการกับนักบัญชีหาว่าบันทึกมั่ว
อืม เข้าใจไม่ตรงกัน
ใช่ครับ
ครับอืม
ฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจปุ๊บเราก็จะรู้แล้วเวลาเราเห็นงบหน้าตาแปลกๆเราจะไม่ตกใจ
อืม ครับ
เราก็ตั้งหลักแล้วก็ไปถามดูถ้าตอบได้ก็คือจบนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่หลักสูตรนี้เราต้องเจอแต่ไม่ใช่บันทึกบัญชี
อืม ครับ อืม อืม
คราวนี้อันที่สอง นะครับก็คือเรื่องของ เอ่อเรียกว่าอะไรการทำประมาณการ
อืม
บางคนบอกว่าบัญชีเนี่ยคือการบันทึกเหตุการณ์ในอดีต
ๆ ครับ
แต่ผมบอกว่าอสังหาที่เราสอนกันเนี่ยนะครับ
อืม ๆ
เราจะให้ผู้ประกอบการเห็นงบตั้งแต่ก่อนลงมือทำ
อืมครับ
เมื่อกี้อาจารย์ชายบอกว่าเห็น cash flow ใช่ไหม
ถูกครับ ใช่ครับใช่
ผมบอกว่าเฮ้ยเราเห็นงบด้วย
อืม
เพราะเราเห็นงบแปลว่าเรารู้เลยนะครับว่า
ครับ
จบโครงการถ้าเป็นไปอย่างที่คิดภาษีจะเป็นเท่าไหร่
อืม อ๋อ รู้ล่วงหน้าเลย
อ่ารู้เรื่องหน้าเลย
ครับๆอืม
ทีนี้ พอเราเห็นงบเรารู้เรื่องหน้าทางภาษี
ครับ
สิ่งที่เราทำก็คือทำให้ถูกต้อง
ครับ
เราก็ไปดูว่าทางภาษีมีสิทธิประโยชน์อะไรให้เราใช้
อืม ๆ ครับ
เราก็เอามาใช้
ครับ
นั่นแปลว่าเราเสียภาษีถูกต้องแล้วก็ปลอดภัย
อืม ครับ
นะครับไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาแกะ รอยเรามาย้อนฟื้นฝอยหาอะไรเราแล้วก็ไล่เฉ่งบินเรา
อือ ๆ ๆ ครับ
ฉะนั้นไม่มีฉะนั้นสิ่งที่แน่ๆสองหลักสูตรนี้สอนเราก็คือว่าสอนให้เราดูงบอ่านงบแล้วก็ย้อนกลับไปหาต้นทางได้ถูกสองคือทำประมาณการ
อืม ๆ
เสร็จแล้วส่วนที่สามเนี่ยที่อาจารย์ชายเป็นคนกำหนดให้มีก็คือว่า
ครับ
ภาคสุดท้ายก็จะมีเรื่องของการทำเวิร์กช็อป
อืม ใช่ครับอืม
เวิร์กช็อปหมายความว่าไม่ได้ฟังผมอย่างเดียวแล้วก็จินตนาการเตลิดเปิดเปิง
อือๆ อือ ๆ ๆ ๆ
แต่เอาเคสที่มีการร้อยเรียงมาตั้งแต่ cash flow อะไรไล่มาเรื่อยๆเสร็จแล้วมาทำงบนะฮะให้ทุกคนได้ฝึกทำได้ลองทำในเวิร์กช็อปซึ่ง
ครับอืม ๆ
เวิร์กช็อปอาจจะไม่ได้ให้ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าผมก็จะเป็นไกด์ทำเวิร์กช็อปให้ดู
อือ ๆ
ฉะนั้นมันจะเห็นตั้งแต่เรียกว่าทฤษฎีจนถึงเกือบเกือบกึ่งปฏิบัตินะครับประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่
ครับ
บัญชีกับภาษีจะไล่เรียงให้ดู
ๆโอเค อืม ถ้างั้นนั่นก็หมายความว่า เอ่อ คนทำธุรกิจ Real Estate นะครับ จะได้กำไรสูงสุด แต่ว่าเสียภาษีอย่างประหยัด
อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม ถ้าไม่รู้ตรงนี้เนี่ย อาจจะไม่เหลืออะไรเลย
คือโดยหลักตรงนี้ผมขอเสริมอาจารย์ชัยอย่างนี้ครับโดยหลักผู้ประกอบการในอดีตส่วนใหญ่จะใช้วิธีว่า ยกตัวอย่างเคสอย่างนี้ครับเวลาซื้อที่ดินซื้อสิบล้าน
ครับ
แต่พอไปซื้อที่ดินปุ๊บต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าภาษีค่านู่นค่านี่
อืม ครับ
สุดท้ายก็กลายเป็นว่าตกใจภาษีตรงนี้
ครับ
ซื้อสิบล้านไปแจ้งที่ดินเหลือสามล้านเพื่อจะประหยัดตรงนี้ตำๆ
อ้อครับครับ ค่รับ
แต่ลืมไปว่าพอมาถึงตัวเราทำธุรกิจต้นทุนเราเหลือสามล้าน
อืม ครับ ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกว่าจริงๆเราอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดใหม่
อืม
ไม่ต้องไปแจ้งราคาซื้อต่ำแจ้งให้สูงเพื่อให้ต้นทุนเราถูก
ครับ ครับ อืม
แล้วมาดูวิธีการจัดการภาษีซึ่งอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ครับเราเห็นภาพโครงการตั้งแต่ต้น
โอเคครับครับ อืม
นะครับแล้วจากประสบการณ์อาจารย์ชายผมผมเชื่ออย่างนี้ว่าสิ่งที่เราคิด
อืม ครับ
กับสิ่งที่เป็นจริงอ่ะสิ่งที่เราคิดมักดีกว่าเป็นจริง
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราวางแผนในเชิง paper ในเชิงกระดาษเรียบร้อยแล้วของจริงอ่ะผมว่ากำไรมันน้อย
ครับ อืม ๆ
ภาษีมันก็ลดลงไปด้วยกลายเป็นว่าได้ประโยชน์ทั้งต้นทางและปลายทาง
ครับครับครับ อืมครับ ครับ
ครับผม
ก็ เอ่อ คำตอบของอาจารย์มิตรทองเนี่ยก็น่าจะทำให้ คนที่ไม่มีพื้นฐานทางบัญชีและภาษีเนี่ยสบายใจนะครับ
ครับ ครับ
ผมขอปิดท้ายนะครับนิดหนึ่งครับ
ครับ
ก็คือเมื่อวางระบบบัญชีภาษีเนี่ยได้แล้วนั่นหมายว่างบการเงินของกิจการเนี่ยจะเป็นงบการเงินที่น่าเชื่อถือ
ครับ อา ถูกต้องครับ
เมื่อเป็นงบการเงินที่น่าเชื่อถือเนี่ยนั่นหมายความว่าเกิดโอกาสในการกู้เงิน
ถูกต้องครับ
เกิดโอกาสในการระดมทุน
ถูกต้องครับ
แล้วใหญ่ไปกว่านั้นเนี่ยนะครับก็คือสามารถจะเข็นบริษัทเข้าตลาดหุ้นได้
อา ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับ แล้วโครงการเนี่ยนะครับยังไม่ได้จบแค่ว่าวางระบบบัญชีภาษีโครงการเนี่ยยังพาท่านไปสู่การบริหารการก่อสร้าง
ครับ อ๋อ ครับ
โดยมีการคัดเลือกผู้รับเหมาว่าวิธีการคัดเลือกคัดกันอีท่าไหน
อืม
แล้วการควบคุมการบริหารงานก่อสร้าง
ครับ
ให้แผนเนี่ยมันเป็นไปตามที่วางเอาไว้
อ๋อ ครับครับ
นะครับตรงนี้จะมีรายละเอียดมีเทคนิคมีความลับมีวิธีการอย่างไร
โอเค ครับ
แล้วเมื่อจบแล้วเนี่ยนะครับคุณวิทองหมายว่าโอนโครงการหมดแล้วตัวเราเนี่ยเรามั่งคั่งแล้ว
ครับ ครับ อา ครับ
ลูกบ้านก็มีความสุขเต็มที่แล้ว
ครับ
นะครับเรายังสอนการจัดตั้งนิติบุคคลด้วยถ้าใค้รทำหมู่บ้านก็สอนตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร
โอ ครับครับ อา ครับ
สอนตั้งนิติบุคคลอาคารชุดนะครับสำหรับคนที่ทำโครงการคอนโด
อาคารชุดครับอืมๆ โอเค ครับผม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันครบลูปเลย
ครบเลย ใช่ครบเลย
สรุปความก็คือว่า CRE ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่มองหาที่ดิน
ครับ อา ตั้งแต่เป็นดินเลยครับ
ออกแบบนะครับมาพัฒนา
อืม ครับ
นะครับรูปแบบโครงการ
ครับ
ด้วยฝีมือตัวเอง
ครับ
แล้วลง ซี เอฟ ลง แคชโฟลว์
อา ครับผม
แล้ววางระบบบัญชีภาษี
ครับ
แล้วทำต่อให้จบนะครับเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันคือ
โอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเส้นสายนี้เพราะนั้นก็เลย
โอ้คุ้มจริงๆครับ ครับ
รบกวนเวลาของผู้ชมแค่นี้นะครับ
ครับ
หวังว่า CRE เนี่ยจะได้เป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางความสำเร็จของของทุกท่านที่ฝันจะเป็นเจ้าของโครงการอสังหาริมทรัพย์นะครับขอบคุณอาจารย์มิทองครับขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ